นะแต่ทักษิณเนี่ยโดนหลอกมาฆ่าครับเห็นหรือยังมาขังแล้ว นะครับนะ ขอภาวนาครับท่านอย่า <laughs> กินอาหารนี่ระวังหน่อยนะท่านนะ ระวังหน่อย เดี๋ยวติดเลือดในกระแสนะนะติด เชื้อในกระแสเลือดเนี่ยอันตรายนะครับพี่น้องครับ เห็นหรือยังครับนะนี่คือสิ่งที่คนไทยต้องหูตาสว่างครับ เป็นขี้ข้าเป็นทาสมันเนี่ยมันมีแต่จนมีแต่เจ็บครับมีแต่ขอทานครับไม่ได้อะไรเลยครับ นะเพราะว่าประเทศอื่นนะครับเขาทำไมถึงเขาพัฒนาไม่มีใครไปขัดไปขวางครับ อย่างจากอเมริกาครับเห็นไหมเขาก็อยู่ได้ครับอย่างเกาหลีใต้อย่างนี้เขาก็นะครับทั้งทั้งที่การเมืองเมื่อก่อนเขาหนักกว่าเรานะครับสมัยปักจุงฮีนะครับมีการทำรัฐประหารมีการต่อสู้มีการแบ่งแย่งประเทศครับสมัยก่อนครับ มันก็มาจากนะครับมามา ไล่ๆกันกับไทยครับแต่ทำไมเกาหลีใต้เขาทำไมถึงไปไกลขนาดนั้นพี่น้องพี่น้องไม่สงสัยเลยเพราะมีพวกหมาพวกนี้ไงที่คอยขวาง คอยขัดอยู่ครับนะคนนะครับเก่งคนดีต้นประชาธิปไตยกำลังเบ่งบานหน่อยมันก็มาตัดทิ้งครับมันก็เอารถรัฐประหารมาเอารถถังมานะครับนะสมัยท่านทักษิณก็กำลังประชาชนกำลังเงยหน้าอ้าปากอยู่ดีกินดีครับ มันก็บางสนธิมาครับบางเละมาครับเห็นหรือยังครับ มายัดคดีครับนะยึดอำนาจมายึดคดีครับหมาซีแม่มึงครับนะกูบอกแล้วกูด่าหมาซีแม่มึงเลยนะ นะทำรัฐประหารล้มอำนาจทักษิณและยึดยัดคดีครับ ไม่ไม่ใช่ทำรัฐประหารทักษิณนะพี่น้องนะต้องคิดให้ดีนะรัฐประหารประชาชน นะประชาชนนะครับนะมันมันแดกเงินภาษีประชาชนแต่มึงทำเหี้ยทำเลวกับประชาชนอย่างพวกกูได้ยังไงกูก็หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงอยู่ในนั้น ที่เลือกพันตำรวจโทดรทักษิณนะ ครับ มึงครับ <laughs> เอ ไอ มันแปลได้ครับแต่ แม่นี่ เอ ไอ ไม่รู้เรื่อง <laughs> นะเห็นหรือยังครับท่านตำรวจมันน่าแค้นนะครับประเทศชาติกำลังจะเดินไปดีๆครับกองทุนหมู่บ้านอย่างนี้หมู่บ้านละล้านครับสมัยก่อนโอ้โหดูสิครับนะ อย่างแดงสำวาจะลงหน้านาเนี่ยครับพี่น้องครับนะ เสียครับป้าครับลุงครับ หมื่นหนึ่งครับ หมื่นหนึ่งหน้านาครับหน้านาก็เริ่มเดือนไหนล่ะครับพฤษภานะครับเมษาพฤษภามิถุนาครับ หน้าเก็บเกี่ยวเดือนไหนครับมกรา นั่นคือห้าพันบาทแล้วนะครับ ต้องไปคืนนะครับ นะ ต้องไปคืนเดือนมกรากุมภานะขายข้าวนะ หมื่นกับห้าพันบาทครับพี่น้องครับสมัยก่อนเป็นอย่างนี้รู้ไหม นะครับนะรู้ไหมพี่น้องครับ แต่เงินล้านท่านทักษิณไปเนี่ยครับ เป็นไงครับ หมื่นกับห้าร้อยครับ กู้ไปปีหนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาทลดตั้งสี่พันห้าครับ นะไหนล่ะ ตัวไหนที่มันบอกว่ารักประชาชนครับมึงเคยทำให้อย่างนี้ไหม มึงเคยมึงเคยช่วยประชาชนอย่างนี้ไหม เคยช่วยให้ประชาชนเข้าถึงโอกาสได้ยังไงอย่างนี้ไหม ก็พวกเฮียพวกมันมันมีธนาคารไงครับ มีธนาคาร นะครับ ทำแบบทักษิณเนี่ยมัน ไปเตะหม้อข้าวธนาคารพวกนั้นรู้ไหมครับ มันไม่มีทุกอย่างครบวงจรเอาเปรียบประชาชนครับ นะความเสียหายของพวกมันนะครับธนาคารคนจนอย่างนี้ครับ ธนาคารคนจนใช้แบบไหนพี่น้องจำได้ไหมมีสามคนครับค้ำประกันกันครับ ไปที่ออมสินเลยนั่นคือธนาคารคนจนนะครับ สามคนครับ นะจับค้ำกันเองครับไม่ต้องมีอ่า ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันครับค้ำกันเองสามคนครับจัดกลุ่มกันไปครับไปกู้ นะครับครั้งแรกท่านจะได้คนละห้าพันบาทครับ นะ เอ่อรอบที่สองท่านก็จะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับนะไปอยู่ที่ห้าหมื่นครับนั่นคือธนาคารคนจนครับ นะมันก็ทำให้ธนาคารพวกมันขาดรายได้ครับ พวกนายแบงก์ธนาคารไอ้พวกที่ตัวใหญ่ตัวโตที่มันมีธนาคารของมันเองหุ้นส่วนของมันเองครับมันเสียผลประโยชน์ไงมันถึงกระทืบทักษิณไงครับนะมึงมาสอนให้ทำมาให้ประชาชนรู้ทันกูได้ยังไง มาให้ประชาชนหูตาสว่างทันกูได้ยังไงครับเห็นไหมครับท่านทักษิณมาทำให้ครับกองทุนหมู่บ้านสมัยก่อนเห็นยัง นะนี่คือเป็นการทุบหม้อข้าวมันครับนะยาบ้าอย่างนี้ปราบ ยาบ้าสงครามปราบปรามยาบ้าครับนะเห็นไหมครับ นะเขตแปดเป็นไงครับยาบ้าลอยลอยเต็มเลยครับ เจ้าหน้าที่มูลนิธิไปยิงโป้งโป้งครับนะ <laughs> ไม่ยิงได้ยังไงกูกำลังนะครับกูกำลังขนยาบ้ากูอยู่ครับ <laughs> เห็นหรือยังครับเขตแปดผู้กำกับเสวยเลยครับนั่นเห็นหรือยัง นะผู้กำกับก็ต้องนะครับรักษาผลประโยชน์ยาบ้านะครับถึงจะอยู่ได้ครับประเทศไทยครับ คุณยาวอย่างนี้นะทักษิณถึงเขาต้องการที่จะทำลายครับ เหมือนสมัยก่อนปรีดีพนมยงค์เห็นไหมใส่ร้ายว่าท่าน นะครับชั่วเลวอย่างนู้นอย่างนี้เหมือนทักษิณไม่ต่างกันครับนั่นมันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะพี่น้องนะสมัยปรีดีพนมยงค์นะครับนะเป็นคณะราษฎรตั้งแต่สองสี่ เจ็ดห้าเป็นต้นมาครับปรีดีพนมยงค์ตอนนั้นก็โดนครับ ไม่ใช่ทักษิณอย่างเดียวเป็นเรื่องปกติธรรมดาพี่ผมอยากจะย้อนอดีตให้รู้ว่าคนพวกนี้มันไม่ยอมครับคนที่มาหาเลี้ยงประชาชนคนที่มาสอนประชาชนทำมาหากินไม่ได้ครับนะเห็นไหมอย่างยางอย่างนี้ปลูกได้เฉพาะใต้ครับ อย่าลืมนะครับมันจะมันจะรวยได้อย่างคนภาคอีสานปลูกยางได้เฉพาะนะครับ นะปลูกยางได้เฉพาะใต้ครับอีสานปลูกไม่ได้ปลูกเงาะทุเรียนไม่ได้อีสานมึงต้องปลูกข้าวอย่างเดียวปลูกข้าวกับปลูกมันปลูกนะครับข้าวโพดปลูก อ่าปอนะครับสมัยก่อนเป็นปอนะ มีปอด้วยนะพี่น้องนะ <laughs> เออสมัยก่อนมีปอมีนะครับมีอ้อยแค่นั้นแหละครับมึงปลูกแค่นั้นเนอะ มึงลงทุนทุกปีไงครับนะปลูกข้าวโพดในลงเป็นทุกปีครับต้องปุ๋ยต้องยาต้องซื้อของมันหมดไงครับมันต้องบังคับให้ทำตรงนั้นแต่ถ้ายางเนี่ยครับปลูกครั้งเดียวครับ เก็บเกี่ยวได้เป็นสิบปีครับท่านผู้ชมขายต้นมันได้อีกครับมันกลัวคนอีสานฉลาดรู้เท่าทันพวกมันไง นะแล้วมันโกรธทักษิณเพราะอะไรมันมาสอนให้คนอีสานภาคอีสานเนี่ยนะครับหูตาสว่างรู้สันดานนะครับของพวกมันรู้ธาตุแท้ของพวกมันครับ นะเห็นหรือยังเขาเลยโกรธทักษิณไงครับนะใครมาก็แล้วแต่ครับถ้ามาบอกว่าถ้าเป็นพรรคทักษิณเนี่ยมันไม่ให้เกิดหรอกครับเพราะว่ามันนะครับมันกลัวนะมันกลัวเพราะว่าประชาชนเนี่ย เขารักทักษิณไงครับเห็นไหมครับสะอาดสามารถโมเดลอย่างนี้ครับ <laughs> เห็นหรือยังครับไปสอนให้ประชาชนทำมาหากินทั้งนั้นขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ครับ อ่าชวนนะครับนะ หัวไม่พัฒนามันจะพัฒนาได้ยังไงครับนะก็ <laughs> โอ้ เอฟ ซี บอกว่าชวนหัวไม่พัฒนา เอฟ ซี ผมนี่เก่งครับรู้ไปหมดเลย มันจะพัฒนาได้ยังไงล่ะครับเป็นนายกสองสมัยไม่มีบ้านอยู่ก็หมาเท่านั้นละคนครับนะไม่มีบ้านอยู่ต้องไปอยู่บ้านซอยหมอเหลงครับท่านผู้ชมไม่มีบ้านอยู่แล้วคุณจะมาเป็นนายกได้ยังขนาดตัวเองมันเองเนี่ยมันยังพัฒนาไม่ได้ครับยังหาบ้านอยู่ไม่ได้นะครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะครับสามล้อมอเตอร์ไซค์เขายังมีปัญญาไป นะครับผ่อนบ้านทาวน์เฮาส์อยู่นะครับเขาไปกทมแต่ชวนนี่ต้องต้องไป <laughs> โอ้ครับ สีไม่ค่อยมีครับขนาดนั้นครับ นะสีขาดตลาดครับนะเพราะว่ามันสร้างภาพเก่งครับไอ้ชวนนะเห็นหรือยังครับแต่ลูกมันไปดูสิครับนะ <laughs> ลูกมันขับรถราคาเป็นสิบล้านครับท่านผู้ชมไอ้ไอ้ชนบทหลีกภัยครับ นะเห็นหรือยังครับ ถ้ามันฉลาดนะมันต้องเลี้ยงกาแฟประชาชนแล้วไอ้ชวนครับ เล่นการเมืองมาแต่สองพันห้าร้อยสิบสองกาแฟแม้แต่แก้วเดียวไม่เคยเลี้ยงใครถ้ามันฉลาดมันต้องเลี้ยงประชาชนแล้ว ลูกแม่ค้าขายปลาทูในตลาดครับโอ้โหทำเป็น <laughs> อ่าเห็นหรือยังทุเรียนศรีสะเกษเนี่ยนะ เอฟ ซี ครับศรีสะเกษเนี่ย นะภูเขาไฟนะครับภูเขาไฟนะต้องเข้าใจ คุณภาพดีที่สุด แม้แต่ระยองยังเอามาสวมเลยครับ นะ ทุเรียนนะครับแถวโน่นแหละครับแถวภูดินแดงแถว ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นซัมตะลมนะครับเพราะว่าแถว นะครับแถวอะไรล่ะครับแถวศรีอุดมนะ แถวศรีอุดมนะครับ อ่าแถวศรีอุดมแถวนะครับ แถวห้วยตะไม้นั่นแหละครับแถวแถวนั้นแหละ ดีมากครับกาแฟไอ้อะไรนะครับ ผลไม้ครับนะไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนครับ ดังมากครับใครไปก็ต้องแวะนะครับนะขอบคุณนะครับหนักอยู่แล้วครับขอบคุณเจ๊แขกครับนะ <laughs> ไม่หนักไม่ได้หรอกครับไม่หนักก็ไม่ใช่แดงสำวาสิครับเรามาสู้ครับเราไม่มากราบนะ กูไม่ได้มากราบกับใครนะกูมาสู้กับมึงนะ แล้วจะอยู่จะไปโอ้โหครับธรรมะธรรมโมได้ยังไงล่ะครับคุยกับคนหน้าด้านหน้าหมาหน้าไม่อายครับ อ่ามึงถอนตัวออกไปแล้วครับมึงอย่ามายุ่งการเมืองครับ มีแต่เรื่องเสียหายครับประชาชนตายเป็นร้อยหมาตัวไหนรับผิดชอบผมถามหน่อยครับทางใต้หมาตัวไหนรับผิดชอบอย่างโครงการบริหารจัดการน้ำของยิ่งลักษณ์เป็นไงครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังครับนะมีคลิปหนึ่งมีประโยชน์มากเลยครับนะเนี่ยครับใครก็คิดถึงท่านยิ่งลักษณ์ครับ นะ
น้ำสามแสน
แล้วดันปฏิวัติซะก่อนแล้วทำให้พวกเราลำบากไม่งั้นวันนั้นเนี่ยเราเรียบร้อยไปแล้วเราต้นน้ำถึงไป
ก็น่าเสียดายนะคะแผนบริหารจัดการน้ำสามแสนห้าหมื่นล้าน ก็หยุดชะงักลงแต่ทั้งหมดมีหมดแล้วแต่ถูก ระงับไปนะคะ